สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะ ก็ช่วงนี้ว่างละ ว่างจาก อ่า ทำนาละ ตอนนี้อยู่ที่สวนนะคะ อยู่ที่สวน ไม่ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวที่ไหน ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวที่ไหน อยู่ที่บ้านกับพ่อ ตอนนี้อยู่ที่สวนช่วย เอ่อ มาเอาน้ำ น้ำปุ๋ย ลดกับต้นนี่ค่ะ ตอนนี้กำลังปลูกกะหล่ำอยู่นะคะ อีกสองสามวันอาจจะมีกล้าพริกมา ก็จะปลูกพริก ปลูกทุกอย่างอะที่มัน ที่มันกินได้อะโดยไม่ต้องซื้อเขาอะ พูดง่ายๆ โดยไม่ต้องซื้อเขา ถ้าซื้อเขาแล้วมันแบบ คือสิบบาทยี่สิบบาทอยู่บ้านเราอะ อยู่ต่างจังหวัดนะ มันหายาก ที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยค่ะ ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่คือ อ่า ต้น ต้นกล้ายา เดี๋ยวพาไปดู ว่า เอ่อ กล้ายา ใบยาสูบอะค่ะ ใบยาสูบเป็นพืชเศรษฐกิจของหมู่บ้านออนะคะ ที่เห็นอยู่ก็ หลังกำแพงเป็นสวนของออ เป็นที่จะทำบ้านนะ แต่ยังไม่ได้ทำ เนี่ยค่ะ นี่เห็นไหม กล้ายา ใครสนใจ สั่งซื้อได้นะ ใบยาสูบค่ะ ใบยาสูบเห็นไหม ใบยาสูบนะจ๊ะ เป็น เป็นพืชเศรษฐกิจ ที่ เห็นวิวบนดอยไหม เดี๋ยวเอาหมวกออกให้ดู <laughs> เดี๋ยวหมวกออกให้ดูน่ะ เห็นวิวบนดอยไหม นะคะ บ้านออกก็เป็นอย่างเงี้ย บรรยากาศดีไหม เพื่อนๆว่า ข้างหลังนี่เป็นรีสอร์ทนะคะ ตรงนี้เป็นรีสอร์ทนะ ข้างหลังเนี่ยรีสอร์ท รีสอร์ท ก็เอาวิวที่บ้านมาให้ดูนะคะ วิวที่บ้านมาให้ดู สำหรับคลิปนี้นะคะ เจอกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมสำคัญที่สุดกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ออด้วย เพื่อ เพื่อออลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ